เวลคอมทุกท่านทุกคน15นาะทีเวส t l ไลน์เบอร์เนอร์นะคะเราจะมาเล่นเอวทีละข้างกันแต่ก่อนอื่นขอวอร์มอัพกันก่อนนะคะยกแขนแล้วแตะขาไปด้านข้างแตะขยกแขนขึ้นสูงอัพอีกสิบสา 2หลังจากนี้ขอเป็นทวิสนะคะการขาออกไปย่อควิสติดขาส่งแขนไ่าวอร์มเอวกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นเอวที่ละห้านะคะขอเริ่มจากเอวด้านซ้ายก่อนนะคะจบซ้ายเสร็จปุ๊บค่อยไปต่อค่ะค่ะหลุบแล้วขึ้นหลุบแล้วขึ้นหลุบขึ้นอีกสี่ทีค่ะ จัมเชือกมาปิดปิดปิดสซนเท้ายกลอยไว้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าทุกคน4ี่ค่ะ3าสองและ1ค่ะเยี่ยมมากวอร์มเสร็จแล้วนะทุกคนท่าแรกนะคะขอเล่นข้างซ้ายหมดเลยนะคะจะเป็นท่า x อ็กซิก่อนเพราะฉะนั้นเรากางแขนกางขาออกเราเตาะขาซ้าย เอาแขนขวามาแตะนะจ๊ะเตรียมตัวค่ะ30ิวิแบบช้าก่อนแล้ว30วิแบบเร็วไปค่ะเตะแล้วกลางออกเป็น X ตลอดนะทุกคนแขนขากลางออกเอาไว้นะคะเหมือนมีคนดึงแขนเราทั้งสองข้างขึ้นไป,ไเ,ปนเวลาเตะคอขายยาวๆเตะมาอยู่ด้านหน้านะอยู่ที่เซนเตอร์นะคะลงแตะมา เดี๋ยวเราจะแตะเร็วขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นจ้ำนิดหนึ่งสามสอ,สองหนึ่งตตะคิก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 ฮึบเกรงท้องเกรงเอวเอาไว้มาบิดบิดแล้วแตะดีค่ะฮึบสิบห้าวินาทีมาสิบวินาที ามาสูงๆมาแล้วแปะให้โดนข้างหน้ามาเค็กเค็ดสามสองและหนึ่ง <S <S ย่อค่ะแล้วกางแขนออกมาเดิม Starfish Cross Touch นะคะแปะให้โดนแล้วกางค่ะยอ่อแล้วกางมาเดิมอีก3ามสิบินาทีสุดท้ายเราจะแตะแบบเร็วนะคะตอนนี้ เราเคลื่นเรเคลื่อนขาลง twist แล้วกันแขนละเอียดขึ้นตลอดน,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 นะทุกคนเมื่อแขนหน่อยนะแต่ดึงสี่ข้างไว้ดึงเอวไว้โหลด and up มาฮึบนิหนึ่งนนิดหนึงนน่งว่ะ เดี๋ยวได้แขนลงแล้วส,วส,สควอ t ทูค o อสครันช์นะคะสี่ส,สและหนึ่งเริ่มจากยองหลักชูชิยองแอนทิชช์ยองทวิสใครจะทำเป็น Crunch ก็ได้นะทุกคนมันบิดเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครเมื่อยแขนเอาแขนลงแล้วส่งไปบิดเอวเหมือนกันไห เดี๋ยว30วินะคะเราจะเหลือแค่ทวิสต์อย่างเดียวนะคะยกเข่ามาครันช์ฮ้แล้วไปค่ะบิดมายกเข่ามาทวิสต์ทวิสต์แล้วบิดมาต่อไปไซต์เต็นนะคะปิดมาแล้วเสร าแลนึ่งค่ะซ้ายเต็มเบอ่ซ้ายลูปแขนซ้ายเลยลูลงลงก,ะะากลบบาปากลูกากฮะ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 ้นฮะะฮะฮขฮะฮะฮะฮอฮะฮะฮะฮนะะนะฮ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 ะนะ้นะะฮะะะะ เดี degree, <huh Becca> ๋ยวสามชีวิตเราเผาเราเน้มลงอย่างเดียวหลงหลงหลงลงมือซ้ายนี่แหละลูกขาให้ไปถึงข้างเข่านะคะลงค่ะล้ปนอร์ูไซค์ขานกางัเนลกมา เอาวินาทีแล้วแหลยืดเอวไปสาและหนค่ะย่อใส่ครัชย่อใส่คัคชมาเฮึบดีค่ะแอมครัชดึงเข้ามาเฮบเหมือนเดิมสามสิบวินาทีสุดท้าย เราจะไสคครันช์อย่างเดียวยกลเข่าอย่างเดียวนะคะเรียมตัวหนึ่ง,งีแล้วไปแพ้เขาา่าไปยกเข่ามเาอียองเอวไปแล้วดือดอดอดอซ้อนศอกอยู่หลังเข่านะคะแล้วเอ,เอาาีย,อง,เาายองเอวหมลงลงลงยกเข่าหมฮบครันช์ไปเอียงเอวไปฮึบ

Se pone al garete, se le piquilla como la fuerte billete. Y las bichas dicen ese tipo de pesado. Dame un canto de ese que trae mucho beso. yo hablo, yo quiero más que un beso. Pómale poquito a mi brugalito. Para la letra soy un capallito. Coge lo que va sin Joki, Joki. Coge lo que va sin Joki, Joki. Ven, mami, vamos, no pa' Miami. Ella es mexicana, pero parece tsunami. Se viste de Armani, bien cabrón. Y se lo quitan สัมชีวิตกัที่สุดท้ายขอพูดชอบอย่างเดียวนะฟันอย่างเดียวไปค่ะหลบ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 ขอแขนยาวไว้เลยแขนสองข้างมือประกบกันแล้วแขนยาวฟันลงมาหลบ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 สุดท้ายกันที่ค่ะ

เราจะไปต่อันที่ด้านขวานะทุกอย่างเหมือนเดิมเริ่มจาก X Kick ก่อนดิดแตอ่อีก30วินาทีค่ะแขนสั้นนะคะเน้นดิดดิดดิดเยอะๆไปขวาไปซ้ายมนาะเกรงหน้าท้องเอาไว้ตลอดหลังไม่แอ่นนะคะเพราะฉะนั้นกดสะดือลงแน่นๆอีก1 0วินาทีนะคะ oh yeah, เตรียมตัว เอาใหม่ตั้งแต่ต้นด้านขวาค่ะ3 2 1กองหนึ่งการแ,าแค้นลงมาแลา้วเตะค่ะแล้วกันแล้วกันแล้วกัดเยิ้มมากเลคิดแล้วกัดเวลวเตะนะคะเตะมาให้อยู่ข้างหน้าเราให้ได้นะปลายเท้ากับนิ้วมือที่แตะกันจะอยู่ข้างหน้าเราพอดีนะคะ

แขนลงก่อน้อร่เอนเดนะรไ่เ่อเาบรแตะไว้ที่หูได้เหมือนกันแอคชั่นเดียวกันเลยอเาท้ได้ที่แล้ว ซ้อมาสวินาทีทวิสอย่างเดียวแล้วดิดมาแล้วดิตทูวิสอย่างนี้ก็ได้นะคะหลังคุณแตะห้ามอยู่ก็ได้เม่รู้ว่าสามสิบวินาที ต่อไปไซเป็นรูปขาไปด้านงค่ะรูปหลบนาบี้หลบนาบ้นะเ้าสองข้างส้นเท้าสองข้างกลงพื้นแน่นๆนะคะ

เรารู้สึกถึงเอวนะทุกคนเอาศอกของเราไปซ่อนหลังเข่านะคะถ้าเกิดมันโดนกันจังๆช้ำเดอ้อสิบวินาทีค่ะเอิบอิบดีค่ะเขายังเ,เดียวมาเรายกยกยกอิบแบลวเลยท่านี้ค่ะอิบ ดีค่ะถ้าต่อไปสายคเศราวินาทีมายกลวเอียงเว,ว,วมิมาฮมวค่ะส2และ1แถมมาต่อเอามืออยู่ที่เดิมจ้ะเดกข้างหนึ่งเท้าเอวได้นะคะ Mira, vamos a tener un ah, fucking way. good time aquí, ok. Oye, ey, uh, ella quiere que le den, se me explota. Ay, si la ven, solo oh, mía, mami, pepe, uh, pe Lo que quería es los testes tener. te tiras, -te ey, mami, dale rico, muévese totito. Solo me emociono decirte todo Ooh. lo cortito. Eres Ay, una loca, como me la sota. Sabes ah. que no sabes, la perrita es deliciosa. Deja morar ah, right, cuando no me la no agarro. Va con pero bebé, te lo bajo. Otra right. como body, up. si yo es panchori. Una bellaquera me pone rancori. สิบห้าวินาทีสุดท้ายเค้นน,นไปค่ะเ้าต่อไปวิชั o งนะคะเราซอนลงก่อนมาค่ะโอ้ยยืนไม่อยู่เอาไปก่อนแล้วไปลงแนอนช็อปลงแนอนช็อปลงชอ็อปปั้นมาเ้า

เรีเยบมาค่ะครูดาวกันนิดนึงลงไปเป็นท่าพลังเลยนะคะยกก้นขึ้นมาขัดดาวเวิร์ดเซชชิงดอคก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้านะคะยืดขาหลังไปไกลๆเปิดมือคว้าออก ับมาเป็นแพล่งค่ะลดออกหลงอากก่อนเฟสซิดเดอลหันไปขวาไปซ้ายนะคะยกก้นขึ้นมาเป็นช้ยโพสค่ะค่อยๆโรลอัพขึ้นม้าช้าๆเก่งนะค่ะ